สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ BENZ W205 นะฮะเจ้าของใจถึงอีกแล้วนะครับ ออกรถมาได้10วัน ชุดแต่งมาเต็ม part เซิร์ชมาเต็มล้อมาแล้ว ที่เหลือก็เป็นท่อฮะเขาบอกอีกสักแป๊บจะมาจูน stage 2ครับผมนะฮะ คันนี้ก็จัดชุด full นะฮะ เดี๋ยวเสียงเหมือนเบนซ์ C43 AMG แน่นอน แต่ว่ามาดูงานก่อนนะครับ คันนี้ก็ใช้เป็น EURO ARTS EXHAUST เปิดปิดวาล์วนะฮะ คันนี้ทำเป็นระบบ 2 วาล์วนะครับ แล้วก็งานเป็นดัด CNC นะครับ มีหน้าแปลนสแตนเลสนะฮะ ชุด full นะครับ คันนี้เสียงจะทำให้เหมือนตัวเป็น C43 AMG ให้มากที่สุด มีถึง downpipe พิเศษด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับ ว่าจะโหดแค่ไหนนะครับ สักครู่ครับผม โอ้ช่วงเปลี่ยนเกียร์นะฮะ เวลาเตะเกียร์แต่ละเกียร์นี่แบบโหดจัดนะครับผมนะฮะ คันนี้ก็เป็น BENZ W205 นะฮะ คันนี้จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST ฟรีนะเอ้ย full set นะครับ แล้วก็มีระบบเปิดปิดวาล์วด้วยนะฮะ off วาล์วเป็นรถเดิมๆแล้ว ขับสบายๆ เสียงเงียบๆนะฮะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการ performance สูงๆ และต้องการให้เสียงโหดๆนะครับ จะออกโทนแนวแบบ Benz C43 AMG เนี่ย on วาล์วเข้าไปทีเดียวเนี่ย รู้เรื่องครับผม สูตรนี้รองรับการจูน stage 2นะฮะ เดี๋ยวเจ้าของจะค่อยมาอัปเกรดความแรงที่เราอีกทีหนึ่งนะครับ ลองฟังเสียงเตะเกียร์อีกทีไหมข้างนอกว่ามันโหดแค่ไหนครับ โอ้ย สุดยอดนะฮะ ใครที่ใช้เบนซ์นะฮะ ทุก gen นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น W205 C43 AMG หรือจะ body ไหนก็แล้วแต่นะฮะ มาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST ได้เลยนะครับ ทางเรา ทำท่อแล้วก็จูนให้เป็น stage 2ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบเปิดปิดวาล์วด้วยนะฮะ เราถือว่าเป็นเจ้าแรก ๆ ในเมืองไทยนะครับ ที่ผลิตท่อชุดเปิดปิดวาล์วมานะฮะ คุณภาพไม่แพ้ท่อนอกเลยนะฮะแล้วถ้าลูกค้าท่านใดนะ ต้องการอุปกรณ์เสริมยังเป็นพวกโช้คนะฮะ หรือว่าเบรกนะฮะ หรือว่าเป็น body part นะฮะของเบนซ์สั่งที่อาร์ทอซิ่งได้เลยครับ จบๆนะฮะ มาที่เดียว custom ให้ได้เลยหมดทุกอย่าง สนใจมาอาร์ทอซิ่งครับ อยากวิ่งคลิกท่อสุดรับหญิงทองหล่อครับผม อีกทีมาคันนี้เสียงโหดมากอะ่ะ โอ้โห รู้เรื่อง